สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Honkai: Star Rail วันนี้เรามาอยู่กันในตู้ของ อ่า Dan Heng เกือบจะพูดหลวช้า อ่า เจ้าหยวนจันทรา วันนี้ก็คิดว่าจะเป็นซีรีส์ ยี่สิบ วัน ยี่สิบ วันกับ Dan Heng ใช่ เพราะอะไรเหรอ มองข้ามบน จากตู้แม่ อันนี้จากตู้แม่ เหลืออยู่แค่นี้ เพราะว่าไม่ได้เก็บ เก็บ เก็บมาแค่แปดวัน เก็บมาแค่แปดวัน ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ แค่แปดวัน ได้แค่นี้แหละ อุตส่าห์เขาให้มาแล้วด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาให้ได้เลย เดี๋ยวเราเปิด ยี่สิบ วัน เปิดได้ตั้งถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวหยุดเลย แต่ว่า ถึงจะเปิดได้แล้ว เดี๋ยวผมไม่หยุดไง แต่คลิปจะหยุดกันตรงนั้น <laughs> ผมจะไม่หยุดเปิด จนกว่าถึง อี สอง หรือหมด ตู้หมดอะ ตู้หมดรอบเนี้ย เฮ้ย วันเนี้ยผมไม่ได้มาเดี่ยวๆด้วย วันเนี้ยผมเอาของมาด้วย ของ พอรู้ว่าวันเนี้ยเราไม่ได้มีเพชรเยอะ จากการเรียนรู้จากตู้แม่รอบที่แล้วนั้น ผมก็เลยต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ แป๊บนึงนะ หาซาวแป๊บนึงนะ อ่า ไม่เงียบเจ้า ไม่เงียบเจ้า ของวิเศษของผมอะ ก็คือสิ่งนี้ยังไงล่ะ เสามงคล ใช่ ผมน่ะ จะใช้เสามงคลใต้ เจ้าหญิงจันทราในการเสริมโชคลาภโชคดี ความเจริญ ความเจริญให้กับผมเอง อ๋อ โอ้ อุ๊ย เสาลอย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม ผมวางเสาก่อน เสา เสา เดี๋ยว ตรงนี้เป็นช่วงต้น อ่า ต้นไลฟ์อยู่ ถ้าเกิดยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูท้ายไลฟ์อีกทีว่า ว่าจะมีเปิดอะไรได้เพิ่มไหม หรือมีเพจให้เปิดเพิ่มไหม นะ เรามีเสาแล้ว อืม ตอนนี้ก็มีโชคลาภไปให้ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว <coughs> เรามีเสามงคลเรียบร้อยแล้ว แล้วเตรียมจะไปรับเปิดแล้ว เดี๋ยว ความมงคล ความเจริญ แสดงถึงความเจริญออกมาให้ดู แสดงถึงความเจริญ ความเจริญของเสามงคล แต่ผมลืมปิด ความเจริญ ไอ้ยา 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 งั้นเดี๋ยวผมเปิดทีละรถจนกว่าจะถึง พันหกร้อย ผมไม่ได้เปิดสิบโลมานานแล้ว เนี่ย แล้วที่เหลือเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้ก็เดี๋ยวไว้วันต่อๆไป มาดับ ไอ้ยา เสามงคล พลังของเสามงคล พลังของเสามงคล ไอ้ยา ช่วยได้ใช่ไหม มันช่วยได้ใช่ไหม อ่า หรือว่าเสาอาจจะอยู่ไกลเกินไป เดินอาจจะไม่ติด ยังไม่ติดแล้ว ยังไม่ติด อ่ะ เนี่ย อยู่ใกล้ๆแล้ว เสาอยู่ใกล้มากๆแล้ว ความเจริญครับ ความเจริญ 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 ความเจริญอยู่ตรงไหนนะ ความเจริญ ความเจริญอยู่ สวัสดีนะแอตตา แต่เธอ นี่ไง นี่คือพลังความเจริญ ความเจริญ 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 ความเจริญให้ใบมา รีบแรกเลย ขอ ขอความเจริญครับ ความ ความ ความเจริญ ความเจริญอยู่ไหนอะ อันนี้ ความ ความเจริญ หรือเป็นเพราะว่า แต่เสาอาจจะเล็กไป อาจจะกั้นไม่พอ ได้สิ ได้ เนี่ย ใหญ่พอไหม เนี่ย อยู่ใกล้แล้วด้วย ใหญ่พอไหม ไม่ค่อยชอบเลยอะ ไม่ค่อยชอบเสานี้เลย <chuckles> โบ๊ะ ไม่มี อืม เป็นนะ เป็นนะ หา layer หา layer หรือเราจะใกล้ชิดมากเกินไป เรา อ่ะ เราต้องเคารพมากกว่านี้ เคารพมากกว่านี้ อ่ะ อยู่ใกล้ๆนี้ ไอ้ยา ด้วยพลังของเสามงคล เสามงคล ไอ้ยา เสามงคลช่วยจริงๆใช่ไหม ช่วยแหละช่วย ช่วยนะ หรือเราต้องนั่งตะแคงมุมสี่สิบห้าองศาเพื่อโชคดีนะ <laughs> น่าสนใจจริงๆเลยนะ ก็แต่มันทำไงนะนี่ไม่เป็นไรแล้วกันขี้เกียจ เฮ้ยงั้นเราเรามีวิธีใช้เสามงคลที่ถูกต้อง อุ้ย เสาเสาเล็กเลย วิธีนี้ วิธีนี้ Come on เสามงคลขึ้นมาด้านบนหน่อย อ่า เป็นยังไง ปักนอก นี่แหละนี่แหละวิธีใช้เสามงคลที่แท้จริง ปักนอก ไปเลยไปเลย ผมปักตะไคร้แล้วครับต้องมาแล้วนะครับผมปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจจะเป็นวิธีใช้ที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเป็นวิธีใช้ที่ไม่ถูกต้อง เอา โจมเอาแป๊บนึงนะ มันไม่ได้ว่ะเห็นอะไรแบบนี้ ไม่ได้จริงๆโอ้ จงใหญ่ขึ้น อุ้ย หรือว่าความจริงแล้วที่ ที่เมื่อกี้ไม่ได้คือกลับหัว เรากลับหัวเสาไง เมื่อกี้เรากลับหัวเสาไปอะไรครับเนี่ย กลับหัวไม่ไหวแล้วตอนนี้กลับสลับด้านไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหว หรือเราต้องทำแบบนี้นะเนี่ยเราเอาเสาบังแล้วก็เปิดกาชาหุ่นเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดหน้านี้ไว้ เสาบัง สิ่งที่ได้ก็คือ เสียงเพลงไม่น่าใช่เลย อืม เสามงคลอาจจะไม่ช่วยเรื่องนี้ก็ได้นะ เอ๊ะ พันหกแล้วผม เจ็ดสิบโลแล้ว ตอนนี้ผม ว้ายผิดอัน ขอโทษไหมล่ะมันมีความผิดพลาดทางกระดิ่งนิดนึง หยิบเสาอะ ไปหยิบเสาอะ ไปหยิบเสา เออเออ ทำไมเสามันหยิบยากจังเลยวะ ทำไมเสามันหยิบยากจังเลยอ่ะ ทำมาใหญ่เกินก็อย่างนี้แหละ ทำไฟล์มาใหญ่เกิน ใจ ใจตัวเอง ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ต้องเล่นเยอะๆหน่อยคุณ เนี่ย สิบโลกว่าของวันนี้แหละ เด็ ไม่ได้แท็ก เด็ สนุก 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 สนุกไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ปิด ปิดคอนเทนต์ละ ปิดคอนเทนต์ หรือว่ามันอาจจะไม่อบอุ่นพอ วิธีใช้เสามงคลที่ถูกต้อง เราอาจจะต้องกลืนกินเสามงคลเข้าไปเลย แล้วก่อนนะเสามงคล นี่คือวิธีใช้ที่ถูกต้อง เอาล่ะ มันถึงเวลาแล้ว เวลาที่ฉันจะเสิร์ชสาย เวลาที่ฉันจะเสิร์ชสาย นี่คือเวลาที่ฉันจะเสิร์ชสาย เสียงเหมือนไม่ใช่เลย ไม่ใช่เวลาที่เสิร์ชสายจริงนะ <coughs> ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราได้ของเอาไปขัด ของเจปปี้แล้ว สวัสดีนะยูกง มีแถมโม่อีกสักไหม ไม่มีแฮะ แย่จังเลยนะ แย่จังเลยนะ อุ้ย มีอีกอันนึง มันยังไม่หมดเวลาที่เราจะสื่อสารหรอกนะ มัน มันไม่หมดเวลาที่เราจะสื่อสารหรอกนะ พลังของเสามงคลอาจแสดงออกมาให้ดู ความขลังอะ ความขลัง ความ ความขลังของเสามงคล ความขลังของเสามงคล เพื่ออะไรกันนะ เสกเสามงคลกลับมาก่อน เสามงคล เสามงคลกุ้ง เอาเป็นว่าเอาไว้สำหรับ วันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคุณ เอาไว้ เอาไว้ ในวันต่อไป ไม่ก็ท้ายไลฟ์ถ้าเกิดไม่พอ มี มีเพจพอนะ เจอกัน เจอกันนะ อันนี้จะเป็นส่วนของไทยไลน์ เดี๋ยวเราจะเปิดสองรอบ สองรอบกัน ได้เวลาทำงานแล้ว ได้เวลาทำงานแล้ว สามมงคล ได้เวลาทำงานแล้ว จะเลิกไง จะเลิกไง สามมงคล จะไหนสองมงคล ฉันเรื่องอะไร ไปเลยสองมงคล โอ้โหลดนานนะ แปลว่าอะไรกันนะ โหลดนานแปลว่า ของใหม่ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ เผย อำนาจเสามงคล เมื่อกี้มันคืออะไรกันนะโถ่ยสร้างสร้างให้มีความหวังใช่เลย โถ่เอ้ย ทำเหมือนเป็นโหลดให้ให้นึกว่าให้นึกว่าเขาจะออกแบบ อ๋อของใหม่โปรโมทปั๊บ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  โถ่เอ้ยสร้างความหวัง เอาไว้เราดูวันต่อไปเลยครับผม นี่กลับมาแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนของ สองวันหลังจากนั้นนะครับ นะ สองวันสองวันอะผมจำไม่ได้ <laughs> นี่ได้ได้มา แล้วก็ ผมลืมไปว่าผมมีสามร้อยจากการที่ไปเติม รายเดือนไปด้วย ผมลืมเลย เดี๋ยวรอบแรกเราเปิดสิบครั้งก่อน ไปได้ไปได้ ผมไปแอบดูมาแล้ว ตอนนี้เราไปถึงสี่สิบเก้าแล้ว ถ้าเกิดอีกสิบครั้งก็ห้าสิบเก้าโอกาสออกสูงมากๆแล้ว เริ่มสูงขึ้นมากๆแล้ว หรือเปล่า ไป ไปเลย ไปเลย ก่อนไป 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 ถูเสามงคล โอเค สบายใจ แหงอืม อืม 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 เมื่อไหร่จะกด อืม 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 ออกไหมครับ ไม่ออกแน่เลย นี่ไง ตอนนี้อยู่ประมาณห้าสิบเก้า สวัสดีจ้ะมาร์ท มาร์ท อี หกยังอ่ะ หืม เดี๋ยวเดี๋ยว มาต่อห้าสิบเก้าแล้ว หกสิบ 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 มายัง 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 ม่วง ใครเอ่ย เอสตา เท่าไหร่สิบหก หกสิบหก สิบหก ม่วงอีกอันหนึ่งก็ยังเปิดได้อยู่ เท่าไหร่แล้วนะ เอาช่างมันแล้วกัน ผม <laughs> ลืมแล้ว หกสิบหกเอ็ดเนี่ยนะ มายังครับ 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 แต่เพลงมันไม่ใช่อะ น่าจะได้อีกสองครั้งนะ น่าจะสองครั้งหรือเปล่านะ มายังครับ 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 อืม อ่ะใช่ อันนี้รอบสุดท้ายวันนี้ เดโมก็ได้อีกรอบหนึ่ง สูตรของซินโมวูฟ ไปเลย ไปเลยครับผม ไปเลย ต้องออกแล้วอันเนี้ย ออกแล้ว ไม่ออก ไม่ได้แล้ว เออ ยัง ไป ไปวันต่อไป วันต่อไป เอ๊ะ อันนี้ก็เป็น จะเป็นส่วนของวันถัดมานะครับ นี่ไปฟาร์มจาก อ่า เควสอารัมอาเร่แล้ว ที่ของอารัมอาเร่ แล้วก็ เสร็จ สิบเม็ด สิบเม็ด ที่ได้มา แล้วไปแลก แล้วของที่ได้จากวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม แล้วคุณ ก็วันนี้มีโอกาสได้ทองแล้ว แต่จะให้ตันเหอหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง มา เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลา เนาะ <coughs> สาวต้าเหิง ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย สาวต้าเหิง โด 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 โดราเอมอน ช่วยด้วย อะไรเลย เราจะมาเปิดกันแล้ว <coughs> อะไร จริงแล้ว ผมน่ะ คือ ผมน่ะ ผมน่ะ แป๊บนึงนะ ผมน่ะ คือ คือ คืออะไรไม่รู้อะ ผม ผมเปิดก่อนเลย ผมเปิด อันนี้ต้องมาแล้ว อันนี้ต้องมาแล้ว อย่าง เฉย เจ็ดสิบสามแล้วนะ ยังไม่มาอีกเหรอ เฮอร์ต้า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เชื่อในสูตรของซิลเวอร์วูฟ โดราเอมอน นี่มายัง มา น่าจะมาแล้วป่ะ น่าจะมา มาแล้วหรือป่ะนะ ไม่ โดโดโดราเอมอนช่วยผมด้วยโดโดโดราเอมอนช่วยผมด้วย เอาเถอะเอามาที เอาสูง ความเสาใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล เจ็ดห้าแล้ว เอาไปตีแล้วต้องออกแล้ว อย่าง เจ็ดห้าแล้วนะนี่เจ็ดห้าแล้วนะคนออกได้แล้วนะคนออกได้แล้วนะ คนออกได้แล้วนะ เนี่ยคนออกได้แล้ว ป้าหน้ายังไม่ออกอีกเหรอ ทองอ่ะคนออกได้แล้ว ออกแล้วออกแล้วตั้งถึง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  ด้วยความ ของเสามงคลพลังของเสามงคลพลังของเสามงคลพลังของเสามงคล ได้แล้ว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  โอ้พอดีเลย คลิปวันนี้จบได้แล้วเราจบเราจบคลิปได้เร็วแล้วในที่สุดเราก็จบคลิปได้เร็วแล้ว ไม่รุนแรงดีใจ เสามงคลที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย ขอบคุณนะเสามงคลถึงจะออกช้าไปนิดนึงแต่ก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอือฮึ เดี๋ยวคลิปผมจะจบแค่นี้นะผมเปิดแค่ถึงให้เห็นว่าได้ ได้ได้ได้ด้านถึงแล้วได้ด้านถึงแล้วจะหยุดหยุดเปิดอ่าฮะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ไปเปิดต่อเลย จนกว่าเขาจะหมดตู้อ่ะอ่าจนกว่าจะหมดเวลาตู้เขาอ่ะ งั้น เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายเจอกันนะดีใจจังเลย